สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำหลักสูตรเจ้าตัว Math in Computer Science นะครับ มันก็คือคณิตศาสตร์สำหรับ Computer Science นั่นเองนะครับ เจ้าตัวคณิตศาสตร์สำหรับ Computer Science มีความสำคัญยังไงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วขอบอกว่ามันมีความสำคัญมากนะครับ ผมเห็นน้องๆหลายคนที่เรียนในรั้วมหาลัยนะครับ ก็จะไม่ให้ความสำคัญกับวิชานี้นะครับ ก็คือพยายามยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองผ่านวิชานี้นะครับ แล้วก็ไม่ติด F นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าวิชานี้สำคัญมากนะครับ มันมีผลกับการทำงานของเราด้วยนะครับ เวลาเราจบไปนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจนะครับ หรือเราไม่ไม่อยากเรียนวิชานี้นะครับ เวลาเราไปทำงานนะครับ สายงานที่เราทำงานมันก็จะแคบลงนะครับ แคบลงมากนะครับ ก็จะเหลือสายงานที่เราสามารถทำได้แค่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ อลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณจบแล้วคุณไม่ได้คณิตศาสตร์วิชานี้นะครับ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสมการคณิตศาสตร์ให้เป็น source code ได้นะครับ สมการคณิตศาสตร์ก็คือฟังก์ชันคณิตศาสตร์นั่นแหละเราสามารถคำนวณด้วยมือได้นะครับ step แรกนะครับ หลังจากนั้นเราเอาเจ้าตัวคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ที่เราคำนวณด้วยมือเนี่ยนะครับ เอาไปทำเป็น source code เพื่อให้คอมพิวเตอร์มันประมวลผลแทนเรา มันคำนวณแทนเรานะครับ หลักๆมีแค่นี้นะครับ ในในคณิตศาสตร์สำหรับ computer science แต่ถ้าคุณไม่ได้คณิตศาสตร์เลยแล้วคุณจบไปนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องเจอก็คือ คุณก็จะทำงานในสายงานที่เป็นที่ใช้คณิตศาสตร์น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียนเว็บ เขียนเว็บไซต์จริงๆ ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่ที่ทำด้าน เอ ไอ มันก็ต้องมีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ คุณก็จะทำได้เฉพาะเว็บไซต์ที่เป็นการ query ข้อมูลแบบทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีคณิตศาสตร์บ้างเล็กน้อยในการทำ dashboard ทำสถิตินะครับ แล้วก็พวกทำ mobile ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณทำ mobile แบบ query หรือรับค่า เอ พี ไอ จากเว็บไซต์มานะครับ จากระบบหลังบ้านมา มาแสดงบน mobile ของคุณ หรือว่าการนำเข้าข้อมูลจาก mobile นะครับ ส่งไประบบเว็บหลังบ้านอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้คณิตศาสตร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอา mobile มาทำพวก เอ ไอ ทำ Machine Learning ทำ Deep Learning นะครับ หรือว่าทำ Data Science นะครับ พวกนี้ใช้คณิตศาสตร์เยอะมากนะครับ สาขาไหนนะครับที่ใช้คณิตศาสตร์เยอะก็จะมีพวก Data Science นะครับ Data Science ใช้คณิตศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็พวกทำทำงานเกี่ยวกับพวก เอ ไอ นะครับ แล้วก็เรียนต่อนะครับ เรียนต่อระดับปริญญาโท คุณต้องเอาคณิตศาสตร์ไปทำวิจัยสร้างอัลกอริทึมใหม่นะครับ พวกนี้นะครับ หรือแม้แต่ปริญญาเอกก็เหมือนกันนะครับ ก็พวกนี้ก็ใช้คณิตศาสตร์ก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักสูตรนี้เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือผมก็จะทำการปรับพื้นคณิตศาสตร์ของคนที่มาเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะครับ จริงๆแล้วพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะดูขณะที่ดูหลักสูตรนี้กำลังเรียนระดับปริญญาตรีของสาขา computer science อยู่ หรือว่าเรียน ไอ ที อยู่ หรือว่าเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์อยู่ เราก็ดูควบกันไปได้นะครับ หรือบางคนจบมาแล้วนะครับ แต่ว่าอยากทบทวนก็สามารถดูหลักสูตรนี้ได้ หรือคนทั่วไปนะครับที่อยากศึกษาหาความรู้นะครับ เราก็ก็ได้นะครับ หลักสูตรนี้ไม่ได้ไม่ได้จำกัดนะครับ แต่ว่าสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ Fundamental Mathematics ก็คือพื้นฐานคณิตศาสตร์นะครับ ผมรู้ว่าพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะครับ บางคนก็อาจจะไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับพื้นนะครับ คือปูพื้นฐานให้ใหม่ แต่พื้นฐานที่ผมจะปูให้เนี่ยเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเอาคณิตศาสตร์เฉพาะเนื้อหาที่เราจะใช้ในการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเป็นคณิตศาสตร์สำหรับ computer science นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือ College Algebra ก็คือ pHicha คณิตนะครับ pHicha คณิตก็คือนะครับเป็นจริงๆมันก็คือการบวกลบคูณหารคณิตศาสตร์นะครับ แต่ในรูปอยู่ในรูปของฟังก์ชันครับ ก็จะมีพวกสมการพหุนามนะครับพหุนามเศษส่วนย่อยพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ pHicha คณิตนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Precalculus ก็คือเป็นเนื้อหานะครับที่เราจะเรียนก่อนก่อนที่เราจะเรียน Calculus จริงๆ จริง Calculus มันก็จะเรียนสมการที่ยากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องมีพื้นฐานก็คือ จะมีการคำนวณในรูปของ Calculus แต่ว่าเนื้อหาจะไม่ซับซ้อนเท่า Calculus นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Calculus หนึ่ง Calculus หนึ่งเราก็จะเรียนพวก limit diff integrate พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Calculus หนึ่งแล้วนะครับ การคำนวณก็จะซับซ้อนขึ้น ก็จะมีพวกฟังก์ชัน sin cos tan พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับ ต่อไปก็เป็น Calculus สอง Calculus สองก็คือก็จะเป็นพวกอนุพันธ์นะครับ อนุพันธ์ย่อย อนุพันธ์อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Calculus สองก็จะเอาเครื่องมือที่เป็น Calculus หนึ่งนะครับ เช่นคุณจะหาสมการสักสมการหนึ่งนะครับ เรามีการใช้งานอัลกอริทึมตัวหนึ่ง ซึ่งอัลกอริทึมตัวนี้ข้างในจะเป็น Fourier transform นะครับ เจ้า Fourier transform นะครับ มันเป็นอัลกอริทึมในการคำนวณเพื่อหาคำตอบ แต่ว่าเครื่องมือที่มันเอามาคำนวณมันคือ integrate ใช่ไหมครับ ซึ่ง integrate มันอยู่ใน Calculus หนึ่ง แต่ว่า Fourier transform มันอยู่ใน Calculus สอง อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Statistics นะครับ ก็คือสถิตินะครับ สถิติก็มีความสำคัญเวลาเราจะทำรายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลเรานะครับ เราก็วิเคราะห์ข้อมูลในรูปของสถิติ สถิติมีหลายตัวนะครับ มีอัลกอริทึมหรือมีมีสมการคณิตศาสตร์หลายตัวนะครับ ที่ใช้ทางด้านสถิตินะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะวิเคราะห์หาข้อผิดพลาดในสมการเรานะครับ ยกตัวอย่างผมจะหาเจ้าตัว error นะครับ error ที่เกิดขึ้นในการวิเคราะห์ในอัลกอริทึมเรา มันมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ผมก็อาจจะหยิบยกตัว mean square error ขึ้นมา mean square error มันก็เป็นสมการคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งนะครับ เราก็แค่เอา mean square error มาทำเป็น source code แค่นั้นแหละนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะพูดถึง Coding Mathematics with Python นะครับ ก็คือเอานำสมการคณิตศาสตร์มาเขียน source code ด้วยภาษาคอมพิวเตอร์นะครับภาษาที่ใช้ก็เป็นภาษา Python นะครับ ผมยกตัวอย่างผมคำนวณด้วยมือนะครับ ผมมีผมจะคำนวณด้วยมือด้วยสมการหนึ่งนะครับ ผมมีอัลกอริทึมตัวหนึ่งที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ข้างในอัลกอริทึมนี้มันใช้ตัว Fourier Transform ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วเจ้าตัว Fourier Transform เนี่ยมันใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Integrate นะครับ ผมต้องทำยังไงบ้างครับ ผมต้องรู้ว่า Integrate คำนวณยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ Fourier Transform ทำงานยังไง ทั้งสองส่วนนี้เป็นสมการคณิตศาสตร์นะครับ ผมต้องคำนวณด้วยมือได้ พอผมคำนวณด้วยมือได้ ผมเข้าใจละวิธีการคำนวณคำนวณยังไง ขั้นตอนต่อไปผมก็เอาสมการ Fourier Transform นี่แปลงให้อยู่ในรูปของ source code นะครับ ที่เป็นภาษา Python หรือ Coding นะครับ พอเราแปลงเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ให้คอมพิวเตอร์มันคำนวณให้นะครับ ไม่ว่ามันจะประมวลผล หนึ่งร้อย รอบ หนึ่งพัน รอบ หนึ่งแสน รอบ หรือ หนึ่งล้านรอบนะครับ คอมพิวเตอร์มันจะทำงานของมันเองนะครับ เราก็แค่นั่งดูผลที่มันแสดงออกมาเท่านั้นเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ